เดี๋ยวเรามาเริ่ม เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ200กว่าท่านแล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่สร้างปี 2493 เขาเรียกว่าเหรียญไต้ฮงกงรุ่นแรกมีจัดสร้างเนื้อเงินแล้วก็ทองแดงกระไหลทอง มีแค่2เนื้อนะ เท่าที่ผมพบเจอเนี่ยเจอ2เนื้อ เนื้อเงินเนี่ยจะเรทราคาอันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 300,000 อยู่ที่ความสวยสวยมากๆก็ 300,000 200,000 กว่าถึง 300,000 ส่วนทองแดงกระไหลทองเนี่ยกระไหลทองเต็มๆเนี่ย จะอยู่ระหว่าง 50,000 ถึง 100,000 บาท ก็คืออยู่ที่กระไหลครับอย่างเดี๋ยวให้เปรียบเทียบดูนะฮะ แค่อย่างเหรียญเนี้ยพอกระไหลจางนิดหนึ่งเรทราคาก็จะตกลงมาเยอะๆเลย เหลือ 40,000 กว่าบาทพอกระไหลเต็มจมูกโด่ง ก็จะอยู่ระหว่าง 7-8 หมื่น ดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวตัดกันว่าแท้เกดูอย่างไร ไล่ราคาอย่างไร พบเจอแต่เนื้อทองแดงกระไหลทองกับเนื้อเงิน มีแค่2เนื้อนะเท่าที่ มีซื้อขายกันในรอบหลายๆสิบปีเนี่ยส่วนเนื้ออื่นจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นปี 93 จะพบเจอแต่เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ปั๊มตัดขาด ตัดขาดยังไงถึงเรียกตัดขาดคือปั๊มตัดขาดไม่ใช่อัดกระบอกตัดขาดโดยที่มีตัวตัด ดูนะฮะหลักเหรียญเนี่ย ด้านหน้าเป็นเหรียญลูกท้อ ด้านหลังก็จะเป็นแอ่งกระทะนิดหนึ่งดูนะฮะวางบนมือผมจะเห็นว่าเหรียญปั๊มแล้วเป็นแอ่งกระทะ เป็นแอ่งนิดๆแล้วมีครีบปิ้นเยอะๆด้านหน้าเป็นทรงลูกท้อ บางท่านก็เรียกว่าเหรียญลูกท้อจีน เนี่ยฮะคล้ายๆทรงลูกท้อนะฮะ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความคมชัดเดี๋ยวมาดูตำหนิแท้เก๊ว่าดูอย่างไรหลักในการพิจารณาคร่าวๆ เรียกว่าให้เพื่อนๆได้มีความรู้ดังด้าน เหรียญรุ่นนี้ว่าเรทราคายังไงเรื่องเรทราคาผมบอกไปแล้วว่าสวยมากก็อยู่ระหว่าง 70,000 ถึงแสนแต่ถ้ากระไหลลอกๆอย่างอันเนี้ยเหลือเพียงดูนะฮะถ้าสภาพกระไหลไม่เต็มเนี่ยเหลือ 40,000 กว่าบาทสวยมากก็ 7-8 หมื่นถึงแสนเนี่ยกระไหลเต็มๆ ทรงรูปท้อนะครับ แท้เก๊ดูอย่างไร หลักพิจารณาแท้เก๊ดูไม่ยากนะครับหยิบมาเดีย เหรียญด้านหน้าเป็นทรงลูกท้อด้านหลังเนี่ย เพื่อนๆพลิกมาดูด้านหลังเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแอ่งกระทะ เป็นแอ่งกระทะนิดหนึ่ง หูเจาะเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยหูเจาะจะปิ้นทะลุมาเลย เยอะๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะ แล้วจะเป็นขี้ปิ้นทุกองค์ เป็นขี้ปิ้นทุกองค์อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบทีละอันให้เพื่อนๆดู แป๊บหนึ่งว่าขี้ปิ้นดูอย่างไรตัวตัดขอบข้างเป็นอย่างไร เพราะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเหรียญราคาแพงทำให้ มีของเลียนแบบอยู่ค่อนข้างเยอะ เรามาซูมดูขี้ปิ้นนะฮะว่าดูอย่างไร ดูนะฮะ นี่ฮะเหรียญปั๊มตัดขาด ดูการปรับตัดปั๊มตัดขาดหมายความว่าอย่างไรเหรียญปี249กว่าเนี่ย เทคโนโลยีไม่ใช่อัดกระบอกแล้วนะตัดขาดดูนะฮะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูตัวตัด เห็นไหมฮะ มีรอยฉีกปั๊มตัดขาด นี่ฮะ ตำแหน่งก็คือเหรียญปั๊มตัดขาด ตัดขาดเหรียญหนาเหรียญบางขึ้นอยู่กับการรีดโลหะทองแดง ถ้ารีดหนาหน่อยก็มีรีดบางก็มี ดูนะฮะเหรียญสึกกับปั๊มตัดขาดเห็นไหมฮะ ร่องรอยตรงนี้จะเป็นเขี้ยวนิดหนึ่ง เนี่ย อันนี้สึกแล้วเรามาดูว่า ขี้ปิ้นของเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเซียนพระหยิบมาเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะสมมติส่องมาเนี่ยเหรียญสวยๆนะ เหรียญเป็นแอ่งกระทะปุ๊บจะมีขี้ปิ้นตั้งแต่ขอบ ลูกท้อด้านบน ทั้งสองฝั่งนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะจนกระทั่งขี้ปิ้นด้านล่าง ดูนะฮะ ตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาถึงตรงนี้ คือหลักพิจารณาของเหรียญลูกท้อ สวยๆกระไหลเต็มๆเนี่ย สตาร์ทเช่าเนี่ยที่ 70,000 บาทนะกระไหลเต็มคือไม่มีร่องรอยกระไหลลอกเดี๋ยวเรามาซูมดูนะว่าขี้ปิ้นของเหรียญรุ่นนี้เป็นยังไงเห็นไหมดูนะ ผมกำลังซูมให้ดูนะฮะ ขยายเต็มที่เลยนะฮะ นี่ฮะขี้ปิ้นตรงหูเหรียญ หูเจาะมีขี้ปิ้นเป็นทุกอันนะฮะ ตำแหน่งเนี่ย จะไล่มาตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะเหรียญลูกท้อ ไล่มาดูนะฮะ ส่วนมากเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ห่วงเนี่ยจะเชื่อมทุกอันแต่บางท่านเนี่ยเนื่องจากบางอันเนี่ย เวลาไปเลี่ยมทองก็จะตัดห่วงซะนี่ฮะขี้ปิ้น หยิบมาทุกเหรียญต้องมีขี้ปิ้นนะแท้เก เดี๋ยวเรามาซูมทีละอันดูนะฮะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนี่ฮะเห็นไหมขี้ปิ้น คีบปิ้น ทุกอัน รอบล่าง ด้านข้างก็มีนะฮะผมตะแคงให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะ คีบปิ้นแล้วปั๊มเป็นแอ่งกระทะ อย่างเงี้ยเหรียญดูไกลๆนะเห็นไหมเป็นแอ่งนิดๆรุ่นนี้ต้องเป็นแอ่งกระทะนิดๆนะเนื้อเงินก็แอ่งกระทะ ดูรายละเอียดด้านหน้านะการแกะบล็อกรุ่นนี้เนี่ยตาลึกมากดูนะฮะ เดี๋ยวผมซูมเม็ดตาให้เห็นนะเห็นไหมฮะ หมวกเครื่องทรง ขององค์ไต่ฮงกงเนี่ย ข้างมูลไต่ฮงกงโจซือนะครับเป็นภาษาจีน อันนี้เครื่องทรงของทางไต่ฮงกงนะฮะดูรายละเอียดนะฮะคมชัดมาก เห็นนะรายละเอียดที่อ่าน จีวรของจีนจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม ดูรายละเอียดนะ นี่หมวกท่าน หูเหรียญดูนะเห็นคลิปปิ้นไหมฮะที่ผมซูมให้ดูนะเรามาดูทุกเหรียญอันนี้หนึ่งอัน อันที่สอง ก็มีอย่างที่ผมบอกนี่ฮะ ไล่มาตั้งแต่คลิปปิ้นด้านบน หูเจาะปิ้นล้นๆไล่มาขอบข้าง เดี๋ยวผมค่อยๆซูมให้ดูนะฮะ ตำแหน่งนี้ รอบมาถึงตรงตำแหน่งนี้ เห็นไหมฮะ มีคีบตั้ง เกิดจากการปั๊ม แล้วปั๊มเนี่ยเหรียญเป็นแอ่งกระทะพอเป็นแอ่งกระทะเนี่ยมันก็เลยมีช่วงที่ปั๊มแล้วเหลือขอบสันให้เราเห็นรอยตำหนิการปั๊มนี่ฮะ เดี๋ยวมาซูมหูเจาะให้ดู ผมไม่แน่ใจว่าติดห่วงจะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่หูเจาะปั๊มตัดขาด ตัดขาด ปั๊มขยื่นตรงหูเหรียญนิดหนึ่งแทบเป็นทุกอันเลยนะ เห็นขี้ปิ้นไหมที่ผมบอกว่าส่องมาปุ๊บขี้ปิ้นเนี่ยเดี๋ยวซูมให้เห็นข้างๆก่อนเลยนะฮะ เห็นไหมขี้ปิ้นของหูเหรียญเนี่ย ส่องปุ๊บเราจะเห็นขี้ปิ้นเลยทุกอัน เนื้อเงินก็เป็นเช่นกันนะเนื้อเงินทองแดงกระไหลทอง เหรียญราคาเผื่อเพื่อนๆเจอที่บ้านนะฮะเหรียญไต่ฮงกงรุ่นแรกเนี่ย2493เนี่ยมีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงกระไหลทอง กระไหลทองบางองค์เคยนานๆพบเจอนะทองแดงลมดำอาจจะเป็นไปได้แต่เจอน้อยแต่สู้ราคาแดงกระไหลทองไม่ได้ เหรียญราคา สภาพอย่างนี้สภาพใช้กระไหลไม่เต็มก็อยู่ประมาณ 40,000 ถึง 45,000 ถ้าไหลกระไหลทองเต็มๆเหรียญราคาอยู่ระหว่าง 70,000 ถึงแสน เผื่อเจอที่บ้านเหรียญจีนมีราคานะฮะแล้วจะมีทรงคล้ายๆกันเป็นพระยูไลอันนั้นยังไม่เล่นนะพระยูไลประเทศจีนยังไม่เล่นยังเล่นกันหลักร้อยหลักพัน แพงคือเหรียญไต่ฮงกงปี 2493